ทำอะไรอยู่คะ
ว่ายน้ำกูค่ะ
อืม ว่ายเก่งไหมคะเนี่ย
ไม่เก่ง
รอว่ายให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ขอเชิญว่ายน้ำหน่อยนะคะ ไหนไปว่ายสระนี้หน่อยนะคะ
ค่ะ
เอาว่ายไปที่ปลานะว่ายไปที่ปลา ว่ายไปหาปลา ปลาจ๋า ถึงแล้วจ้าปลา
นะว่ายกลับมาหน่อยค่ะ
ว่ายกลับมาหน่อยแม่ไม่กลับ กลับแม่ให้กลับ กลับไปกลับไป เดี๋ยวว่ายกลับ ว่ายไปหาแม่ก่อน มาแล้วครับมาแล้วครับน้องปล่อยแล้วนะจะปล่อยแล้วนะ ตัวเอียงไหมเนี่ย เอียงไหมเนี่ยเอียงไหมเนี่ย
ไม่เอียง
ไม่เอียงรู้ด้วย
เยอะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ใช้บริการครับเอาอีกไหมครับ ฮะ รถไหนเอาจะเอารถไม่ได้หรอกครับผม เรามีห่วงยางของเราแล้ว แม่ขึ้นกระไดนี่กระได ว่ายน้ำไปตรงกระไดเลยเร็วมาเลยมาเลย ตีน้ำตุ๋มๆมาเลย มาตีน้ำตีน้ำมาเลย ตุ๋ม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 ถึงยัง ถึงแล้วนะขาถึงยังขาถึงยัง
หายืนแล้ว ขออีกนะ ขออีกนะ
เอาอีกไหม